เอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู F4 Thailand อี พี
ห้าจบไปแล้ว
ห้าจบไปแล้ว ก็มีเรื่องราวมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้บูล้างผลาญดราม่า
เออ เออ
entertain อะไรอย่างเงี้ยก็คือเยอะแยะมากใช่
ต่างๆนานาอืม
ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าถึงฉากที่เราชอบ
ชอบก่อนแล้วค่อยไปใช่อ่ะ
ที่สุด ที่สุดของฉันเลยนะ
อ่ะ อ่ะของเจนก่อน
ไล่ทีละคนเลยได้ไหมหรือว่าแบบว่าเอาแบบหัวใหญ่ๆก่อนเอาหัวใหญ่ๆก่อนละกันหัวใหญ่อะคือฉันชอบฉากที่ไทม์ขอกอหญ้าเป็นแฟนคือฉันรู้สึกว่าฉากที่ไทม์ขอกอหญ้าเป็นแฟนอะคือมันเป็นฉากที่แบบมึงมันจะโรแมนติกก็ไม่โรแมนติกอ่ะมันจะแบบ
อ่ะ อ่ะ
comedy ก็ไม่ comedy มันคือมันอยู่กลางๆอ่ะแต่รวมๆแล้วมันแบบมันน่ารักรวมๆแล้วมันน่ารักแล้วแบบพระเอกกูก็อึกอักก็แบบก็เมื่อคืนเธอ
เออ เอออ่ะ อ่ะ ดีอ่ะเออ เธอ
เธอเธอทำอะไรสักอย่างแล้วมึงเข้าใจป่ะว่าแบบคนดูอ่ะรู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรแต่คือคนรอบข้างอ่ะไม่รู้
อ่ะ สุดเลยแค่ กล้ารู้เออ
เขาก็แบบพวกมึงทำอะไรกันวะพวกมึงทำอะไรกันวะเข้าใจอารมณ์ปะกูเลยแบบเออว่ะดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบฉากเนี้ยที่สุดเลยใน
เออทำอะไรกันเออ ใช่
อีพี
เออเออ
ห้าแต่ที่ชอบแล้วแต่ที่ชอบที่สุดอะคือการเลือกรถมอไซค์
<laughs>
มันคือมันเป็นฉากที่กูเฝ้ารอคอยใช่แล้วมันแบบมีมอไซค์หลายสีหลายเฉดแต่สิ่งหนึ่งที่คุณลืมไปคุณป้ายุพินยังอยู่ในบ้านนะคะทุกคนคุณป้ายุพินยังอยู่ในบ้านแล้วนางเอกอะออกมาเลือกรถอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ฉันแค่อยากรู้คือ
เออ ใช่ spy ตัวสำคัญเออ
ตอนกลางคืนผู้หญิงห้ามเข้าห้องนอนฉัน
เนาะ กฎของใคร
กฎของใครแล้วฉันอยากรู้ว่าแต่ว่ามึงพาเขาเข้ามาในบ้านเรานะกูก็เลยงงว่า
เออ มันหลายประตูบ้านเวลาบ้านหลังใหญ่มันแบบหลายหลาย
อะไรวะ อ๋อเอ
มันสามารถคุมได้แหละเออเออ
อ อาจจะใช่ก็เนี่ยแหละเป็นฉากที่ชอบที่สุดเลยใน อี พี ห้าแล้วเจ๊ชอบฉากไหนที่สุดอืม
เออ เราเหรอเราอ่ะชอบฉากที่แบบว่าการสืบคดีแต่ที่จริงก็คือมันเหมือนเป็นฉากที่เฝ้ารอคอยว่าอีการสืบคดีที่เป็นคดีเนี้ยคดีเนี้ยเราไปดูทุกเวอร์ชันได้ก็จะมีการสืบที่แตกต่างกันรายละเอียดในการสืบอะไรเงี้ยจะมีการพลิกอะไรต่างๆแตกต่างกันเออเราเราชอบที่แบบสุดท้ายเราได้เห็นกวินบูอยู่ดีก็บูอ่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดีหรอกคือมันก็ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องบูแต่กูหมายถึงแบบว่าก็มันพลิกมาบูเลยหลายเวอร์ชันไม่มีบูเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันไทยแลนด์ก็คือบูไปเลยจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
เอ็ม เจ ก็มีการสืบแบบว่าเจาะระบบอ่าคอมพิวเตอร์มีการแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยแบบเออชอบมันทันสมัยดีอะไรอย่างเงี้ยฉันชอบการสืบเพราะฉันเฝ้ารอคอยดูฉากนี้ส่วนฉากที่สองที่ชอบอ่ะฉันชอบการขยายขยายความของการที่ฮานะไปเปลี่ยนหน้าตัวเองมาให้หน้าสวยขึ้นเพื่อพิชิตใจของไทม์แล้วก็คือขยายเยอะมากเยอะกว่าของเก่าที่แค่ว่ามาคุยกันในแค่แบบตอนจบเลยอะคือแบบนางเอกอยู่บนบนห้องแล้วแต่ว่าก็คือแบบเอาฮานะเอาตัวมาคุยกันที่บ้านพระเอกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จบกันแต่ว่ามันจะไม่ได้ขยายเยอะขนาดเนี้ยว่าไปทำอะไรมาบ้างแล้วภาพมันไม่ได้ขยายแบบว่าเจาะไปลึกนะว่าแบบว่าหน้าฉันไม่สวยอย่างนี้แล้วฉันต้องไปเติมจมูกคือมันไม่ได้ขยายเชิงภาพที่ใหญ่ขนาดเนี้ยใน
ใช่ อืม อืม อืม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  อืม
อี พี ห้า ที่เขาขยายมาให้ฟังอะนะว่าเราต้องอดทนสู้แค่ไหนเพื่อให้ตัวเองมาสวยแล้วก็เพื่อพิชิตใจไทม์ต้องสืบประวัติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็ใน อี พี เนี้ย มันก็มันมันมีคำสอนที่แฝงๆว่าฮานะก็เป็นคนส่วนใหญ่ที่อกหักอ่ะคนส่วนใหญ่มักอกหักแล้วก็ถ้าคนอ่าข้ามความอกหักแล้วไปทำมาหากินหรือว่าเออแยกเป็นเรื่องอื่นได้ว่าอกหักก็จบแล้วก็ไปหารักครั้งใหม่หรือว่าไม่ยึดติดอ่ะมันก็จบเพราะเราเป็นคนส่วนใหญ่เพราะว่าคนอ่ะที่สมหวังในความรักอ่ะมันเป็นมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากเพราะว่าความรักก็เกิดจากคนสองคนถ้าทามไม่สนใจมันก็คือไม่สนใจเด้อเออเหมือนเหมือนที่สมมติว่าถ้ากวินอ่ะสนใจฮานะแล้วฮานะไม่สนใจกวินอ่ะมันก็พอกับอกหักอกหักเท่ากันอ่ะเออมัน
อืมอืม อืมอืม อืม
มันคือความรักเกิดจากคนสองคนแต่ว่าฮานะกูว่ามันก็อาจจะเกิดจากความคลั่งแล้วก็ความแต่แบบคำพูดของของไทม์ที่ทำให้แบบว่าเพราะเธอมันน่าเกลียดตอนนั้นด้วยแหละที่มันฝังใจฉันเข้าใจเขาแต่ฉันก็เกลียดเขาในเวลาเดียวกัน
อืม อืมอืมอืม แล้ว อืม แล้วมันเป็นความรู้สึกตอนเด็กๆด้วยแหละคือเหมือนแบบพอมันมีความรู้สึกนี้แล้วตอนเด็กๆเราอาจจะมันเหมือนเป็นปมอ่ะ
อืม
เหมือนเราทำอะไรสักเหมือนเราโดนหมาไล่กัดแล้วเราก็จะกลัวหมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนช่วงวัยเด็กอ่ะ
เออเออ
คือมันจะเป็นวัยที่เราจดจำอะไรได้ดีที่สุดเว้ยมันจะฝังใจเราแบบลึกมากๆ
อืม
แล้วฉันก็เข้าใจฮานะในมุมของเขา
อืม
แต่แต่แต่ฉันก็เข้าใจในการกระทำของเขาด้วยอะไรเงี้ยจากความรู้สึกตรงนั้น แต่ว่าฉันก็ชอบตอนที่เหมือนแบบไทม์อ่ะไม่เลือกที่จะพูดว่าแบบ ว่าว่าแบบเออฉันเลือกเธอนะแทนที่จะเลือกกอหญ้าอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นคำโกหกที่ก็เอาไปทำร้ายฮานะอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ย
เออเออใช่
ก็เลยเลือกที่จะพูดคำนั้นแทนก็คือคำว่าขอโทษ ซึ่งมันเป็นคำที่แบบเฮ้ยดี คือรู้สึกชอบคำนี้แล้วมันเป็นคำที่แบบดูดูจริงใจกว่าเหมือนตอนนี้เจ reaction เราจีพูดว่าเออมันดูเป็นคำที่จริงใจกว่าซึ่งแบบ
ที่บอกว่าขอโทษปะที่ขอโทษเออ
ใช่ใช่ที่บอกว่าขอโทษแล้วมันเลยรู้สึกแบบเออว่ะมันดีมากเลยอ่ะก็อีกฉากนี้ฉันจะพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือฉากนี้ค่ะทุกคน ทุกคนก็รู้มันคือฉากอะไร แว่นเนี่ยแพงมากล้านแปดไม่ได้ แตกไม่ได้ แต่ว่าพวกมึงต้องตายก่อน
พวกมึงอย่ามาแตะบาก็
ใช่ เนี่ยเสื้อ handmade ประมาณแบบว่าสิบล้านบาททุกคนก็คือแบบมึงดูก่อนว่ากูคือใครอะไรเงี้ยขนาดว่าแล้วไอ้ลูกค้าคนนั้นชื่ออะไรกวิน
ใครอะ
ไหนขอดูก่อนมึงคือใคร
เออ ก็ แล้วก็ชอบที่แบบว่าไปเรียกแบ็คของนายแบ็คของนายคือใครไม่มีผมเนี่ยนะครับใหญ่สุดแบ็คของนายกูชอบมาก
เฮ้ย ใช่เออเนี่ยแล้วก็เวอร์ชันการข่มขู่กูชอบมากคือที่คือที่เกาหลีที่ดูอ่ะคือชอบคือชอบเกาหลีตรงที่ว่าเขาบอกว่า
ชอบมากเออ เราจะซื้อ
เธอก็รู้ใช่ไหมแล้วเราเราเราก็เหมือนเล่นเหมือนเหมือนเล่นโทรศัพท์หรือหรือเล่นอะไรสักอย่างแบบตึกข้างๆอ่ะก็ของเอ่อก็ของ
ตึกข้างๆอ่ะ เออ ของ เอ็มเจอะไรอะเอ็มเจ
เออก็ของ เอ็มเจ นะอะไรเงี้ยข้างขวาก็ของ
เออเคยใจนะ
เอ็มเจนะแล้วไอ้ตึกตรงกลางเนี่ยคิดว่าจะซื้อไม่ได้หรอ
ตึกเรือ ตึกจะซื้อ
คิดว่าจะซื้อไม่ได้หรอ
กูชอบความเล่นใหญ่มากเออ
และอันนี้ก็ชอบมากที่กวินพูดอะกวินก็บอกว่าแค่ผมแบบอะไรนะแบบปล่อยข่าวอะไรสักนิดสักหน่อยอ่ะ
หน่อยอ่ะ
ผมก็ว่าเบื้องหลังคุณอ่ะก็ไม่น่าจะพอใจนะนี่กูเลยชอบการข่มขู่ของเขา
คุณอะ คุณเป็นพอใจใช่เออเพราะว่าแบบว่าเบื้องหลังมันเหมือนมาสนับสนุนเรื่องธุรกิจสีเทาไงแล้วถ้าคุณเป็นคนขาวๆมันก็ไม่น่าพอใจอะไรอย่างงี้ฉันชอบนะ
จริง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 
โอเค
เราฉากนั้นอีกอะฉากที่เหมือนแบบไทม์ไปช่วยกอหญ้าแล้วอุ้มกอหญ้าขึ้นมาแล้วก็พูดแต่คำว่าขอโทษขอโทษอะคือฉากนั้นมันดีมากอะมึงแต่ฉากหนึ่งที่กูรู้สึกแบบ
อืม โอ้โห ดีเออ
เชี่ยเฮ้ยกูโมโหมากกูแบบไม่ไหวแล้วกูอยากกำหมัดอ่ะกูแบบกูกำหมัดแล้วฉากนั้นอะคือฉากที่เหมือนแบบนางเอกอะทนไม่ได้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่มันรถเพื่อนกูอะแล้วผลักผู้ชายลงอะ
เออเออเออ เออ อ่า อ่าเออ
แล้วผู้ชายมีแผลแค่นิดเดียวอะแล้วตัด
สามารถเผารถได้เลยแล้วตบผู้หญิง
ใช่ แล้วกูแบบมึงมันเกินไปแต่กูก็เข้าใจว่าเออสังคมในในโลกจริงๆมันมันก็ดำมืดแบบเนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่กูแค่แบบเหี้ยเป็นกูนะกูเตะเป้ากูแบบเป้าขาดเลยอะ
อ่า คือ เจนมึงควรลุกมึงมึงควรลุกมึงควรลุกออกจากที่เขา
อะไร
ดันดันตัวมึงลงไปก่อนไหมเออเขาก็แบบว่าเขาก็ล็อกตัวมึงอยู่อ่ะเออมึงจะลุกขึ้นมายังไงก่อน
อ๋อ เออ
เออเนี่ยคือสิ่งแรกที่มึงควรทำอะเนาะแล้วแต่อีสามคนนั้นที่ตอนแรกมาขอโทษอ่ากอย่าที่ตอนนั้นเข้ามาในโรงอาหารเพื่อจะขอโทษกูก็นึกว่าเขาจะกลับใจเอ้ยเนี่ยผีเข้าผีออกจริงอีแก๊งแก๊งผู้หญิงสามคนน่ะ
เออเออเออ จริงจริง
สุดท้ายแม่งคือไทม์ประกาศมึงก็คือด่ากอหญ้าเหมือนเดิมแต่กูขำว่าในความอิจฉาว่าแบบ
จริง
สมาชิก เอฟ โฟร์ มันจะไปอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเออไปอีกคน
มึงแต่กูชอบฉากนั้นจริงๆนะฉากที่ทามอ่ะแบบก้มลงไปจะแบบไปไปไปเอื้อมหยิบโคมไฟอ่ะแล้วปากโดนกอหญ้าแล้วทามก็แบบ
คืออะไร เออ เออ อ่ะ
แล้วก็แบบ
มันคืออุบัติเหตุ
มึงเป็นอะไรก่อน แบบแต่มันน่ารักแต่มันน่ารักแต่มันรู้สึกแบบเดียวมึงใจเย็นๆ
เออน่ารัก มันก็เออ
ใจแบบ อะไรอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักเกินไปแล้วตอนจบคือแบบ
เออ ดี
ดีมากหันมาแล้วก็แบบโรงโรงเรียนอ่ะก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็แบบ
ก็คือรอดิว วุ่นวายเหมือนเดิมเนาะ
แล้วก็หันหน้ามองกอหญ้ามึงเป็นกูกูก็ตายมึงเข้าใจอารมณ์ป้าแต่ก็แบบโอ๊ยน่ารักอ่ะ
เออ เออ เออเข้าใจเข้าใจ และอีกฉากหนึ่งที่จะพูดถึงอ่ะมันเป็นฉากที่ฮานะขอโทษด้วยอ่าแลคตาซอยกูจะกูจะพูดอีกชื่ออีกยี่ห้ออีกแล้วเออด้วยแลคตาซอยแล้วก็คือแบบว่าก็นั่นก็เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบว่ากอย่าก็เป็นเพื่อนที่แท้จริงด้วยแววตาที่สดใสขนาดนั้นที่เวลาคุยกันเรื่องแบบแลคตาซอยก่อนจะไปเจอเลนอะตอนก่อนที่เลนจะไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ฉันก็ซึ้งนะเข้าใจทั้งสองคนว่าอีกคนนึงก็มาพร้อมความแค้นแล้วก็อยากให้ไทม์หลงรักอีกคนนึงก็ไม่ได้คิดจะหลงรักไทม์ตั้งแต่แรกเลยก็เสือกมาซวยเรื่องนี้เป็นเหมือนแพะยังไงไม่รู้ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องคอยติดตามต่อไปว่าไทม์จะให้กอย่ามาตกรักได้ยังไงแต่ว่าถ้าดูใน
อืม
อี พี นี้ทุกคนก็น่าจะ get แล้วว่ากอย่าก็จะมีความเอียงๆของอ่าหัวใจไปทางไทม์อยู่พอสมควรอะไรอย่างงี้แต่ก็ปากแข็งนิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะว่าหัวใจมันจะเหมือนจะฉันถ้าฉันไปรักไทม์มันจะแบบเร็วไปหรือเปล่าที่จะตัดใจออกจากเลนอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกพี่แกอาจจะมีอ่าสั่นเครือนนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวดู
อืม
อี พี ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะอย่างหนึ่งก็คือเราอะได้พูดอะไรอาจจะมีอะไรสับๆอะไรไปบ้างว่าสิ่งที่ชอบสิ่งอะไรอาจจะไม่เรียงตามไทม์ไลน์เนาะมันก็จะประมาณนี้ละกันของ อี พี ห้า ทั้งหมดที่เราจะพูดถึงในความชอบและรายละเอียดที่ฉันชอบการขยายของเวอร์ชันไทยย้ำอีกรอบว่าประเด็นที่ฮานะพูดว่าตัวเองทำอะไรบ้างอันนี้ก็ดีมันเหมือนแบบไม่ได้ทำให้จบเร็วอ่ะอันนี้ก็แบบว่าเออพูดไปเลยว่าแบบฉันพยายามเพื่อนายแค่ไหนอะไรเงี้ยฮานะที่พยายามต่อไทม์อะไรอย่างงี้โอเคค่ะ
อืม อืมอืม อืม แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปเนาะว่าเลนเนี่ยจะกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างใช่แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีว่าเออตอนที่ไปเดทแบบที่
อืม อืม
เอฟ โฟร์ เขาไปเดทกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงเออ
กูแบบรอดูเลยนะคะทุกคนมันจะเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะ
ก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยฉากที่ประทับใจได้ใน F4 Thailand EP ห้า นะคะ ไว้ใต้ล่างนี้พวกเราก็อ่านกันอยู่จ้า แล้วก็ลิงก์เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของ อี พี ห้า ของ F4 Thailand นะคะ ไว้ด้านล่างของ viu ก็สามารถไปคลิกลิงก์นี้แล้วก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างจ้า ก็สำหรับวันนี้พวกเรากันก่อนแล้ว บ๊ายบาย